สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาแจกเบ็ดนะครับทุกคนก็คือกติกาเรามีง่ายมากครับจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปนะผมจะหา Fc จากทั่วโลกนะครับมาตกปลาให้ได้เออถ้าเกิดว่าใครตกได้ก็คือเอาเบ็ดไปเลยนะครับก็วันนี้มีน้องอะไรบ้างครับเนี่ย
ผมเอ็กครับ
X นะครับน้อง X
โบทครับ
โบ๊ท
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมอ่ะมีมีเบ็ดให้แล้วตอนนี้มีเบ็ดให้แล้วแล้วก็มีคันเอ็นแล้วก็มีเหยื่อแต่เหยื่อคืออะไรผมจะไปบอกที่บ่อนะครับแต่วันนี้สถานที่เราจะไปตกนะครับนั่นก็คือ สะพานชมพูใช่ปะ
ใช่ครับ
บอกไปที่มันคือที่ไหนเองตกประจำปะ
ตกประจำเลย
ตกประจำครับทุกรอบเลยครับ
ทุกรอบเลยได้ปะ
ได้ตัวเดียวครับ
ได้
ได้ได้เลย
ได้ตัวเดียวได้ปลาบู
ได้ปลาบูเลยนะ
ใช่
ส่วนใหญ่ได้ถุงครับ
โอ้โห เดี๋ยวจะพังก่อนให้ละเออปกตินี่ใช้เวลาตกนานปะ
รอบรอบที่แล้วที่ผมตกใช้ประมาณสิบห้านาที
เฮ้ยสิบห้านาทีเลยเหรอ
ใช่พี่
ได้พี่
เชี่ยตกมาได้สิบห้านาทีขึ้นเลยได้ปลาอะไร
ปลาบู
ปลาบูเป็นตัวประมาณไหนตัวปลาบูอะ
ตัวเล็กตัวเล็กมาก
ตัวประมาณนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่เหรอ
แล้วเองคิดว่าวันนี้จะตกได้ปะ
ได้
จริงปะ
ยิงเว้ย
เองพร้อมอยากได้เบ็ดคันนี้ปะ
ยากครับ
พร้อมแล้วอยากสุด
ก็คือวันนี้จะตกได้นะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้องเขาจะตกได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าน้องเขาตกได้นะครับภายในหนึ่งนาที
ฮะ
ผมว่า <laughs> ภายในเออกี่นาทีก็ว่าไปถ้าเองตกได้เองเอาเบ็ดนี้ไปเลยพี่ให้ทั้งคันเลยนี่คันของอะไรเองดูรู้จักปะเนี่ย
ได้ อาชิโน่
อาชิโน่
ใช่
แล้วถ้าอาชิโนโมโตะ
อ้าว
อร่อยเลยพี่
การรถดีเลยพี่
อร่อยอร่อยใช่ไหมอ่านะคันนี้นี่ที่ผมจะให้น้องนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยคันคันของอะไร เองรู้ไหมว่าคันของอะไรเนี่ยเอาเป็นว่านั่นแหละครับกูจะให้ทั้งเบ็ดเลยนะครับผมก็ก็ให้ตะกร้อด้วยนะครับตะกร้ออย่างเงี้ย
อยาก
คนละตะกร้อแล้วพี่
ดอกเงี้ย
อันนั้นตะกร้อแบบกีฬาพี่
อ๋อตะกร้อกีฬาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ่อเลยครับทุกคนไปพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปกันเลยเพื่อนมาด้วยครับนี่
สองทาง
มึงไม่มึงไม่รูดซิปเหรอวะ
<laughs> โอเคครับไปกันครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันฮะ และตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาทางมาถึงที่ที่เราจะตกปลาแล้วนะน้องพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เออเดี๋ยวมาดูเหยื่อก่อนว่าวันนี้พี่มีเหยื่ออะไรให้บ้างเหยื่อนี้เคยเคยเห็นไหม
เคยครับ
เลยครับ
รู้จักไหม
จากครับ
เขาเรียกเหยื่ออะไรเออไหนลำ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 โชว์ดิ
ลำ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละลำละ
คนละลำคนละลำพี่
โอเคครับอันนี้ลำนะครับผมแล้วก็อันนี้อะไร
ขนมปังเนย
อ่า
อ๋อ
โอเคพี่มีให้สองเหยื่อแล้วก็มี
ก็
ตะกร้อเบอร์เจ็ดตอนนี้เบ็ดยังไม่ถูกประกอบนะประกอบเอง
ได้ครับ
ประกอบเองผูกเอง
ได้
ผสมลำเอง
ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้น้องโบ๊ทและน้อง
น้องเอ็กครับ
น้องโบ๊ทกับน้องเอ็กซ์จะสามารถตกปลาให้ผมได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะเออนั่นแหละไปฮะ โอ้ยไอการผสมลำนี่มันมีวิธีการผสมลำไงบอกบอกคนดูพี่ดิ
ก็ใส่รวมกันขยำไปงั้นแหละครับ
ต้องใส่
ได้ครับ
ก็ได้เหมือนเดิม
ใส่น้ำเยอะป่ะใส่น้ำเยอะป่ะ
ไม่เยอะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากครับถ้าเยอะมากนะมันจะแตกนะครับโยนลงไปมันจะแตกนะครับแล้วปลาไม่กิน
โอ้โห แตกเลยปลาไม่กินอ๋อนี่เป็นเทคนิคใช่ไหม
ได้ครับ
เอ๊ น้องเราเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็จับเป็นก้อนนี้นะครับ
อ๋ออันนี้คือทำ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 เพื่ออะไรครับ
ให้มันแน่นนะพอโยนไปมันจะไม่กระจายนะครับ
อ่า
ปลาจะมาลงอันนี้เราจะทดสอบลองก่อนนะครับน้ำใกล้ๆโยนไปเลย ได้
โอ้โห ไอ้เหี้ย อันนี้คือคืออะไรคืออะไร
อันนี้คือได้แล้วครับไม่แตกนะครับโยนไปไม่แตก
มันเปลืองไหม
ไม่เปลืองครับ
มันเปลืองไหม
เราเรียกว่าอ่าล่อปลา
อ๋อล่อปลาโอเคล่อปลาล่อปลา
น้ำจะกระจายนะครับ อ๋อ อันนี้อันนี้เราใส่นะครับ เราจะเอ่อถ้าเราไม่มีโฟมอ่ะเราจะเอาตะขอนะครับใส่เข้าไปในอาหารปลาเนี่ยครับ จะใส่ลงไปอย่างนี้เลย กดเข้าไปครับแล้วก็เอาอาหารปลากดให้มิดครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยก่อนก่อนก่อนจะไปโยนก่อนไปโยนทากันแดดบ้างไหม
ครับ ไม่เคยทา
ไม่เคยทานี่ บี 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 ที รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
โอเครู้จักไว้นะ
ครับ
ไปสั่งได้ที่ตะกร้า TikTok นะทุกคนฮะพี่ให้ลองทาดูก่อน
ได้พี่
ดูนะผิวดำนะทุกคนนะผิวผิวสีดำนะเดี๋ยวพี่ทาให้
ได้
อ่านี่นะนี่ครับอันนี้คือสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะยิ่งโบกเยอะยิ่งดีฮะมันจะยิ่งขาวครับเห็นไหมเอ๊ะขาวป่ะใช่ป่ะพี่บอกแล้วแต่ว่าเราต้องเกลี่ยดีๆนี่พยายามเกลี่ยดี
ขาวมากครับ
หอมมากเลยครับเนี่ย
เออ
โคตรหอมครับ
นี่หอมไหม
หอมมากหอมมากครับ
หอมมาก
โอ้ยกลิ่นดีออยน้อง
หอมสุดๆเลยครับ
เออนี่ครับเราต้องเกลี่ยให้มันเข้ากับเนื้อผิวนะกันแดดได้ทนทาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะอะไรคุณก็สามารถทาได้นะครับจะมีทั้งครีมกันแดดแล้วก็เป็นครีมโลชั่นด้วยนะครับทุกคนใช่สามารถไปสั่งได้ที่ตะกร้า TikTok นะโอเคเองพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
พร้อมทาข้างเดียวพอ
ได้
เปลืองเองไปสั่งในตะกร้าเองเออเป็น่ไงโอ้โหเทานิดหน่อยไม่เป็นไรแต่
นี่นะครับดูครับนี
หอมมากเลยครับหอมหอมจริง
เกลี่ยดีๆนะ พยายามเกลี่ยบ่อยๆเออมันก็จะซึมเข้าผิวเองนะทุกคนทำเป็นอย่างนี้คือไม่แปลกนะครับโอเคปะพร้อมตก
หอมมากครับ ไปพร้อมครับโอเค
ดูดิ จะตกได้ไหมจะตกตรงไหนจะตกไหนก่อน
ตอนนี้ต้องดูน้ำว่าน้ำมันไหลไปทางไหน
ต้องดูน้ำด้วยนะครับมา
น้ำไหลทางไหน น้ำไหลตอนนี้น้ำนิ่งแล้วเราสามารถปาไปกลางๆได้
ตรงกลางได้เลยอะโอเคมารอบแรกน้องจะปานะทุกคนนะดูน้องก็ปาครับ
นี่ครับเหยื่อต้องอยู่ประมาณนี้ครับ
อ่า
จับไว้ครับ
ได้ชัวร์อะรอบรอบนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะ
ได้ครับ
อันนี้ได้อะ
ได้แน่นอนไม้แรกครับไม้แรก
โอเค
ปล่อยให้น้องเขาลงไปก่อนเลยต่อ
ตั้งครับต้องตั้ง
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ๊ยปล่อยให้ลงก่อนเลยต่อให้เลยเนี่ยเห็นว่าลงไปแล้วไงเดี๋ยวพี่ตามไปที่หลัง
อ่ามีคู่แข่งนะวันนี้เหมยก็มาตกด้วยนะครับคนยังไงก็ฝากกดไลค์ให้น้องก็ด้วยนะแล้วใครนะที่อยากได้เบ็ดตกปลานะเพียงแค่เข้าไปกดติดตามแฟนเพจ Nobikim ให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะคุณก็จะได้ลุ้นรับเบ็ดตกปลานะฮะแต่ว่าเป็นเบ็ดตกปลาที่สำหรับคนที่อยากตกปลาแต่ว่าไม่มีเบ็ดจริงๆผมสามารถแจกเบ็ดตรงนั้นให้ได้นะครับเพียงแค่เข้าไปร่วมกิจกรรมในเพจนะครับแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปด้วยนะครับ โอเค อะไรนะ
ผมจะโยนใหม่ครับพอดีเชือกมันหย่อนเกินนะครับ
โอเคโอเคพี่ให้โอกาสเองโยนดีกว่าโยนกี่ครั้งดี
สิบครั้งไปเลยพี่
อ่ะพี่โอกาสสิบครั้งภายในสิบครั้งถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ตัดสินนะพูดนะภายในสิบครั้งถ้าไม่ได้ปลาคือ
โอเคครับ
โอเคโอเคไอเอาขึ้นมาเลย
ชิแม่งร้อนว่ะ
ฮะ
ร้อน
กูต้องพูดไหมไอ้เหี้ย มึงดูชุดกูดิไอ้สัตว์ โอเครอบนี้พันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงจัดเลยรอบนี้มีโฟมด้วย
น้ำเราเรารู้นะว่าน้ำมันลงไปทางไหนนะ
อ่าน้ำลงไปทางไหนอะ
น้ำน้ำมันไหลไปทางซ้ายเราต้องโยนไปขวา
แล้วน้ำเวลาเดินลงน้ำไม่ได้ลงแบบนี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าน้ำมันไหลเราไม่ได้เดินลงน้ำ
กวนตีนขมับแม่ง
ปั๊บ
ยังไม่มีอะไร
เราต้องหมุนหน้าลอกไว้นะครับ
โกโดขโยกขโยก
ตัวนั้น
เนี่ย
นี
นี่ได้ปลาว่ะ
่
ยาวยา
เย็ด
ยังบูท
เย็ดปลา
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
เปล่าอันนี้ซ้อมไง
ครับส่งมอบครับส่งมอบครับ
ซ้อมเฉยๆ
ครับส่งมอบครับ
เออเมื่อกี้มาอาจจะติดปลาแล้วปลามุดเข้าไปอยู่อะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ต้องดึงอย่างนั้นไม่ต้องดึงอย่างนั้นปล่อย
แล้วใครแก่ใครใครใครแก่
มันก็หลุดไปไง กิมแกะ
ลั่นไม่ขอโยน
ไม่ต้องดึงเอามานี่
แกะเลย
มันไม่ขอโยนแล้ว
เกลียดเกลียดกันนั่งแก่อ้า โอเค เฮ้ยเอ็งโยนไปกี่รอบแล้ววะ
สามรอบพี่
เอ็งบอกว่าอะไรนะเอ็งบอกกับตากล้องว่าอะไร
ผมพนันเลยขอไม่เกินห้ารอบได้ปลาแน่นอน
ได้ปลาได้ปลาแน่นอนเนี่ย
แน่นอนเลย
จัดไปพี่รอดูจะได้ปลาหรือเปล่า
รอดูเลยพี่
เฮ้
อ่า
ผมดูทรงแล้ววันนี้ยังไงก็ไม่ได้ฮะแต่ด้วยความที่เห็นน้องๆเขาตั้งใจนะฮะและดูเหมือนน้องเขานะครับจะรู้เกี่ยวกับการตกปลามากและคิมกับเต้ยนะครับก็ต้องตัดสินใจนะฮะว่าจะให้เบ็ดน้องเขาดีไหม
เป็นมึงนี่จะให้เบ็ดไป
ฮะ
เป็นมึงให้เบ็ดปะ
น้องก็แบบ เฮ้ยตั้งใจกันมากเลยนะ ดูดิดูดิ
เออ
น่าตกกระโหลกทุกทีเลย
เออเอาอย่างงี้ดีกว่าตอนเนี้ยน้องมาตกมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ยี่สิบนาทีมันยังไม่ได้อย่างน้อยมันก็อดทนในการตกปลานะเพราะว่าการตกปลาเนี่ยมันต้องใช้ความอดทน มึงเคยตกปลาไหม เออกูก็เคยตกนะแม่งกว่าจะได้ปลาแต่ตัวคือแม่งยากแต่ว่าได้เห็นความที่ว่าแบบน้องเขาแม่งไม่มีเบ็ดนะครับไม่มีเบ็ดตกปลาแล้วคือน้องก็มายืมเบ็ดผมตลอดเดี๋ยวไปถามความเห็นน้องนะว่า ได้หรือเปล่าขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
จากตอนแรกที่เองบอกว่ามั่นใจแน่นอนว่าจะได้ปลาตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้
ยังมั่นใจเหมือนเดิมไหมหรือว่า มันลดลงมาแล้วเอาคนแรกก่อนเลยอะ
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบแล้วตอนแรกอะมั่นใจเลย
ของผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือไม่มีเบ็ดกันทั้งคู่ทำไมถึงอยากได้เบ็ดตกปลานะ
ผมจะเอาไปถ่ายคลิปทำเป็นคนดังครับ
อ๋ออยากอยากดัง
ครับ
เอ๊ก็พี่เห็นความตั้งใจของน้องๆนะครับก็ พี่ไม่ได้เพราะตอนนี้ก็ตกมาสิบนาทีแล้วแต่ว่าน้องก็ถ่ายคลิปให้ผมดูตลอดนะว่าเอ้ยได้ได้ปลาอะไรเงี้ยก็โอเค ขอเบ็ดคนนี้นะครับ
ไม่อยากฟังฟังฟัง
ไอ้เหี้ยกูทำเบ็ดหลุดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับก็ เอ็งเอาเบ็ดคันนี้ไปเลยอันนี้พี่ยกให้
ฮะ ได้เหรอ
เออ
ได้เหรอพี่
เออพี่ให้เลยเออ
เอาครับครับขอบคุณมากครับ
พี่ให้จริงเลยให้เลยให้เลยอ่ะแต่ว่ามีแค่คันเดียวนะเอ็งก็เอาไปแบ่งกันคนละท่อนเดี๋ยวป่ะ
ได้ครับ
เอ็งเอาไปเนี่ยแบ่งกันแล้วเอ็งก็ตกคนละอัน
ครับ
มันได้อยู่ไปซื้อไอ้นี่ใส่
ไอ้แรกเห็นคนตกอันนี้อยู่นะพี่เคยเห็นคนตกแบบเนี้ยเขาเขาจ่อไปแล้วเขาขึ้นมา
โอ้ยได้ ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้เลย
ได้พี่ได้เยอะอยู่
เออ จริงเราแบ่งครึ่งกันได้โอเคครับน้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่มาร่วมสนุกกับพี่
ครับถึงจะไม่ได้ปลาก็ดีแล้ว
อ่ะพี่ให้เบ็ดไว้เป็นของขวัญนะ แต่ว่าเสียดายนะไม่ได้ปลาเนี่ย
ก็เสียดายครับ
อ๋อเสียดายเนี่ยรู้ไหมว่าจริงๆพี่ไม่ได้เป็นคนตัดสินนะว่าพี่เป็นคนให้เบ็ด
อ้าวใครตัดสิน
เดินไปขอบคุณเพื่อนพี่หน่อยไปเดินไปบอกขอบคุณเลย
ต่อไปไปแล้ว
เออเดินเดินไปขอบคุณเลย
เอาครับ
พี่
กำลังงง
โอเคครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย